ดูดิ ตรงเนี้ยเต็มเลย นะครับ ยุบยิบยุบยิบนะไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่า สวัสดีครับผมหัวเบต้าวันนี้นะครับผมก็จะมาแกะกล่องไรแดงนะครับที่สั่งมาจากแอปส้มนะครับมาดูกันว่าไรแดงที่ผมสั่งมานะครับจะรอดหรือเปล่า แกะนะครับ ครับ โอ้ ข้าวมื้อนี้ไม่ใช่นะ โอ้ยังมีชีวิตอยู่นะบางตัว อ่ายังไม่ตายนะไรแดงที่สั่งมา อีกขวดหนึ่งอะไร เนี่ย มีน้ำเขียวแถมมาด้วย จะทำยังไงนะฮะให้ไรแดงนะยังมีชีวิต รอดนะฮะ รอจนกว่าน้ำผมจะเขียวทัน นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ มีคำตอบไปดูเลย เอาละครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ น้ำครับ น้ำเขียวไรแดงที่เขาส่งมานะฮะ ผมจะเก็บไปแค่ถุงเดียวพอนะฮะอีกถุงหนึ่งผมจะเอาไปกรองแล้วก็ทำเป็นไรแดงแช่แข็งไว้ แต่อันนี้ผมจะเอาแบบ ไว้ เก็บเชื้อมันนะฮะเพื่อจะเอาไปปล่อยในน้ำเขียวนะฮะผมจะได้ไม่ต้องสั่งไรแดงใหม่ไปหลายรอบนะฮะเพราะน้ำเขียวผมมันเขียวไม่ทัน นะครับ เราก็เทไรแดงใส่น้ำที่เราเตรียมมานะครับน้ำต้องไม่มีคลอรีนนะ เป็นน้ำที่พักมาแล้ว นี่ก็เป็นไรแดง อ่า เห็นตัวไหมเพื่อนๆ นะ ตัวไรแดงก็ยังอยู่ในนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เนี่ยวิธี รักษาไรแดงนะ เพื่อไม่ให้ตายนะก่อนวันที่เราจะผลิตน้ำเขียวเสร็จ เดี๋ยวผมก็เอาน้ำเขียวที่เขาแถมมาเนี่ยใส่ลงไปเลย เทลงไปเลย เทน้ำเขียวลงไป นะครับให้มันกิน โอเค ประมาณนี้พอ นะครับ แล้วเรามาดูกันก่อนน้ำผมจะเขียวนะครับ ไรแดงที่อยู่ในนี้นะครับจะรอดหรือตาย นะครับ ก็มาลุ้นกัน นะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ